ผู้กองไอซ์เจอมากับตัวถูกมิจฉาชีพแอบอ้าง ขนาดเป็นตำรวจยังไม่รอด เรียกว่ามิจฉาชีพในปัจจุบันมีกลลวงมาหลอกประชาชนหลายรูปแบบจริงๆ จัดการปราบล้างอย่างไรก็ไม่หมดสักที โดยผู้กองไอซ์ได้มีการโพสต์รูปภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีเซ่พิชพองโดยระบุข้อความว่า ขนาดอดีตนักแสดงหนุ่มอย่างผู้กองไอซ์ร้อยตำรวจเอกพิชพงศ์โสมกุล ซึ่งในตอนนี้เจ้าตัวจะผันตัวมาเป็นตำรวจแต่ก็ยังมิวายโดนมากับตัวเมื่อเหล่ามิจฉาชีพแอบอ้างชื่อ และนำรูปไปใช้เพื่อทำการหลอกลวงบุคคลอื่นๆ จนต้องออกมาเตือนภัยเรื่องนี้ โดยผู้กองไอซ์ได้มีการโพสต์รูปภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีเซ่พิชพองโดยระบุข้อความว่า เตือนภัยครับล่าสุดมีคนแอบอ้างชื่อผมไปหลอกคนแล้วครับ ระวังกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube และ เฟซบุ๊ก เพจกากีนังทีวีไว้หน่อยนะครับ มิจฉาชีพมีทุกรูปแบบระวังกันด้วยครับ หลังจากที่ผู้กองไอซ์โพสต์แจ้งเตือนก็มีเพื่อนๆและชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์ และแสดงความเห็นตอบเป็นเสียงเดียวกันว่ารับทราบงานนี้เรียกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เหล่าดารา นักแสดงที่มีชื่อเสียงจะโดนมิจฉาชีพนำรูปไปแอบอ้างเท่านั้น ขนาดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังโดนด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะติดตามหรือเชื่ออะไร ควรลองเช็คข้อมูลและตรวจสอบกันให้ดีๆว่าอันไหนเป็นของจริง หรือของปลอมเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง